รับมือวันนี้วันแรก 23 ไปจนถึง 25 กุมภาพันธ์ ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า มวลอากาศเย็นได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยเป็นวันแรก สภาพอากาศของประเทศไทยจะมีความชื้นจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดพามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก จึงเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้น ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตล่าสุดในวันนี้ช่วงเช้าของวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ลมระดับบนที่ 5,500 เมตร เริ่มพัดลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1014 ถึง 1018 เริ่มเคลื่อนลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ ภาคกลางจนถึงภาคตะวันออกตอนบน ส่วนลมฝ่ายตะวันออกได้พัดเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้ วันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเป็นวันแรกและแนวโน้มปริมาณฝนที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณ 23 นาฬิกาของวันที่ 22 จนถึงช่วงเช้าของวันที่ 23 เกิดขึ้นที่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งภาคใต้ บริเวณใกล้กับแนวชายฝั่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาปกคลุม ลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มพัดแรง ลมระดับฐานเมฆ 925 เฮกโตปาสคาล หรือสูงจากภาคพื้นดิน 750 เมตรบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด่านแรกจังหวัดมุกดาหาร มีความเร็วของลมประมาณ 33 นอต และเคลื่อนมาบริเวณจังหวัดยโสธร ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ขอนแก่น ลมจะพัดแรงเป็นวันแรกในวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าประมาณ 5 นาฬิกาเป็นต้นไป ส่วนภาคกลางด้านรับลมบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี ภาคเหนือ จังหวัดเพชรบูรณ์ ลมจะพัดแรง วันนี้เป็นวันแรก ส่วนภาคตะวันออก บริเวณด้านหน้าเทือกเขา ได้แก่นครนายก ปราจีนบุรี และสระแก้ว จะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดแรงเข้าปกคลุมค่ะ ส่วนภาคใต้ ลมฝ่ายตะวันออกยังคงพัดเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนล่าง วันนี้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างเริ่มมีกำลังแรงขึ้น อาจมีคลื่นสูงเกินกว่า 2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง และใกล้กับแนวชายฝั่ง ห่างจากฝั่งอาจมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรค่ะ พื้นที่สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีคลื่นลมค่อนข้างสูง ส่วนสีฟ้าอ่อนคลื่นลมเข้าสู่เกณฑ์ปกติ และอ่าวไทยตอนบนยังมีคลื่นลมปกติในเช้าวันนี้วันที่ 23 กุมภาพันธ์ ช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันที่ 23 อ่าวไทยตอนล่างคลื่นลมจะเริ่มสูงขึ้น พื้นที่ใดมีสีม่วง คลื่นลมจะเกินกว่า 2 เมตร จนถึงเกินกว่า 3 เมตรได้ หากบริเวณใดมีฝนเกิดขึ้นบริเวณดังกล่าวจะมีคลื่นลมแรง อ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จนถึงนราธิวาสใกล้กับอ่าวไทยจะมีคลื่นลมแรงโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 23 กุมภาพันธ์จนถึง 25 กุมภาพันธ์และปริมาณฝนจะเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยช่วงบ่ายจนถึงค่ำทั้ง 3 วันนี้บางพื้นที่จะมีฝนตกหนักเป็นพื้นที่สีแดงเช่นในจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง ปัตตานี และนราธิวาสจะมีฝนตกหนักได้ระหว่างวันที่ 23 ไปจนถึง 25 กุมภาพันธ์ค่ะตอนบนของไทยจะมีอากาศร้อนอบอ้าวช่วงกลางวันส่วนช่วงเช้ามีอากาศเย็นจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมประกอบกับมีลมระดับบนสูงจากภาคพื้นดินขึ้นไปประมาณ 5,500 เมตรหรือ 500 เฮกโตปาสคาลพัดมาปะทะกับลมตะวันออกเฉียงเหนือจึงทำให้เกิดแนวลมปะทะกันเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกหรือลมฝ่ายตะวันตกจะพัดจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกส่วนลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดจากด้านทิศตะวันออกมายังทิศตะวันตกคือลมระดับฐานเมฆเมื่อมาปะทะกันจึงเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้น ขอให้พี่น้องทั่วไทยโดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกเตรียมรับมือกันด้วยฝนน้อยแต่ลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าและอาจมีบางพื้นที่ลูกเห็บตกโดยเฉพาะด้านหน้าเทือกเขาคือภาคเหนือตอนบนเชียงรายเชียงใหม่พะเยาน่านแพร่แม่ฮ่องสอนลำพูนและลำปางค่ะเตรียมรับมือกันด้วยค่ะ มาอัปเดตข้อมูลกับแมวสุขสันต์ทันข่าวเรื่องประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากที่บริเวณภาคใต้คลื่นลมจะแรงขึ้นบริเวณอ่าวไทยตอนล่างเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ 23 คือวันนี้ไปจนถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 3 วันรวดประกาศเตือนฉบับล่าสุดในช่วงเช้าวันนี้เป็นฉบับที่ 7 ผลกระทบวันที่ 23-25 กุมภาพันธ์นี้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกจะมีสภาพอากาศที่แปรปรวนช่วงเช้ามีอากาศเย็นช่วงกลางวันมีอากาศร้อนและมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดมาปะทะกับลมฝ่ายตะวันตกคือลมตะวันตกเฉียงใต้จึงเกิดพายุฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกได้โดยเฉพาะที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในระยะแรกหลังจากนั้นช่วงประมาณวันที่ 24 กุมภาพันธ์จนถึง 25 กุมภาพันธ์ความชื้นมากก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นและกระจายพื้นที่มากขึ้นทั้งสองภาคตอนบนส่วนภาคกลางภาคตะวันออกวันนี้ก็เริ่มมีสัญญาณฝนเกิดขึ้นแล้วค่ะเมื่อมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมตั้งแต่วันที่ 23 ไปจนถึง 25 กุมภาพันธ์ช่วง 24-25 เริ่มมีอากาศหนาวเย็นและมีลมพัดแรงได้สัมผัสอากาศเย็นรอบสุดท้ายส่งท้ายก่อนเข้าสู่ฤดูร้อนโดยกรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนวันที่ 28 กุมภาพันธ์ค่ะ ติดตามฝุ่นละอองหมอกควันบริเวณประเทศไทยโดยเฉพาะตอนบนของไทยเริ่มมีแนวโน้มฝุ่นละอองหมอกควันเริ่มลดน้อยลงเพราะวันนี้มีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดแรงนำพาฝุ่นละอองหมอกควันลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศได้ดียิ่งขึ้นค่ะบริเวณภาคเหนือในวันนี้มีอากาศเย็นในช่วงเช้าและเกิดหมอกและมีอากาศร้อนในช่วงกลางวันเมื่อมีอากาศร้อนจัดจะเกิดฝนฟ้าคะนองวันนี้มีฝนเพิ่มขึ้นที่ภาคเหนือ30% ของพื้นที่ค่ะโดยจะมีลมกระโชกแรงได้บางแห่งได้แก่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยากำแพงเพชรและตากค่ะอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 16-25 องศาเซลเซียสส่วนสูงสุดอยู่ที่ 33-37 องศาเซลเซียสส่วนบนยอดดอยจะเป็นอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดมีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 7-15 องศาเซลเซียสยังมีอากาศเย็นบริเวณยอดดอยลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมที่มาปะทะกับลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมที่ภาคเหนือด้วยความเร็วประมาณ 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่ามีกำลังค่อนข้างอ่อนช่วงกลางวันจึงทำให้มีอากาศร้อนอบอ้าว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้มีอากาศเย็นในช่วงเช้าและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างวันนี้เริ่มมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่10%ของพื้นที่บางพื้นที่จะมีลมกระโชกแรงลูกเห็บตกด้วยเนื่องจากมีอากาศร้อนอบอ้าวเมื่อมีฝนเกิดขึ้นจะมีลมกระโชกแรงคาดว่าจะมีฝนที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะอุณหภูมิต่ำสุดในเช้าวันนี้ประมาณ 20-24 องศาเซลเซียสส่วนสูงสุดในช่วงกลางวันประมาณ 33-36 องศาเซลเซียสโดยบริเวณยอดภูยังเป็นอากาศเย็นจนถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าๆประมาณ 14-18 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็วประมาณ 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับภาคกลางจะมีอากาศร้อนในช่วงกลางวันโดยเกิดฝนฟ้าคะนองอยู่ที่10%ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนใหญ่จะตกบริเวณจังหวัดอุทัยธานีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามและสมุทรสาครค่ะอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าประมาณ 25-27 องศาเซลเซียสส่วนสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกค่ะพัดผ่านบริเวณอ่าวไทยด้วยความเร็วประมาณ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองประมาณ10% ของพื้นที่อาจมีลมกระโชกแรงได้บางแห่งบริเวณที่คาดว่าจะมีฝนส่วนใหญ่จะอยู่ด้านหน้าเทือกเขานครนายกปราจีนบุรีและสระแก้วส่วนฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดใกล้กับแนวชายฝั่งได้รับความชื้นจากลมตะวันออกเฉียงใต้ด้วย อุณหภูมิต่ำสุดในเช้าวันนี้ประมาณ 24-27 องศาเซลเซียสส่วนช่วงกลางวันอุณหภูมิจะสูงสุดประมาณ 33-36 องศาเซลเซียสค่ะ มีลมตะวันออกจะพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเริ่มมีกำลังแรงขึ้นทะเลคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรและบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยวันนี้ฝนเพิ่มมากที่สุด เกิดฝนฟ้าคะนองถึง70%ของพื้นที่ค่ะ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดในเช้าวันนี้ประมาณ 22-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 29-33 องศาเซลเซียส โดยตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาอ่าวไทยตอนบนจะมีลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 2 เมตร ส่วนบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองเริ่มมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปอ่าวไทยตอนล่าง เริ่มมีลมตะวันออกพัดด้วยความเร็วค่อนข้างแรงค่ะ 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงทำให้คลื่นลมสูง 2-3 เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นอาจสูงมากกว่า 3 เมตรเลยค่ะ พี่น้องเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง เริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 25 กุมภาพันธ์ค่ะ ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณ60% ของพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดระนอง พังงา และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกจะพัดด้วยความเร็วประมาณ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงอยู่ที่ประมาณ 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้อากาศจะร้อนในช่วงกลางวัน เมื่อมีฝนตกจะเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ20%ของพื้นที่ โดยจะมีลมกระโชกแรงได้บางแห่ง อุณหภูมิเช้าวันนี้ที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลต่ำสุดประมาณ 25-27 องศาเซลเซียส เริ่มอบอุ่นกันตั้งแต่ช่วงเช้า อุณหภูมิสูงสุดช่วงกลางวันประมาณ 35-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกจะพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ขอให้พี่น้องทั่วไทยเตรียมรับมือกันด้วย โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ คลื่นลมเริ่มแรง คลื่นอาจซัดเข้าหาฝั่งด้วย โดยเฉพาะอ่าวไทยตอนล่าง ส่วนพี่น้องภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก จะเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในช่วงนี้จากแนวปะทะอากาศ โดยเฉพาะตอนบนของไทย2ภาค คือเหนือและอีสาน จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดลงมาปกคลุม ปะทะกับลมตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อลม2ทิศทางปะทะกัน จะเกิดฝนฟ้าคะนอง ฟ้าร้องฟ้าผ่า และมีลูกเห็บตก ลมกระโชกแรงด้วย พืชไร่พืชสวนอาจได้รับผลกระทบ ทั้งนี้ขอให้พี่น้องทุกท่าน พี่น้องเกษตรกรเตรียมป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย โดยเฉพาะสวนทุเรียนค่ะ อัปเดตภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวริ เริ่มมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมกันตั้งแต่ช่วงประมาณ 1 นาฬิกาเป็นต้นมาจนถึงช่วงเช้าค่ะ ที่ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันตกด้านหน้าเทือกเขา รวมทั้งภาคตะวันออกใกล้กับแนวชายฝั่ง โดยภาคเหนือเริ่มมีฝนที่จังหวัดพิจิตร กำแพงเพชร พิษณุโลก เพชรบูรณ์เป็นฝนบางเบาฝนปรอย และจังหวัดตาก ส่วนภาคกลางเริ่มมีฝนตั้งแต่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท มาจนถึงพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดปทุมธานี ภาคตะวันออก ปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา และชลบุรี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านหน้าเทือกเขา จะมีฝนกันเล็กน้อย ที่ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม พยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดนครราชสีมา ด่านขุนทด สีคิ้ว ปากช่อง มีกลุ่มฝนกันได้เล็กน้อย จากภาพถ่ายดาวเทียม คาดว่าบริเวณภาคกลางใกล้กับแนวชายฝั่งมีโอกาสเกิดฝนในเช้าวันนี้ได้ค่ะ ส่วนภาคตะวันออกในจังหวัดชลบุรี พัทยา สัตหีบ อาจมีฝนเกิดขึ้นในช่วงเช้าประมาณ 3 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกาได้ ในช่วงบริเวณภาคใต้ ในจังหวัดชุมพร คาดว่าจะมีเมฆเข้าปกคลุม ช่วงเช้าๆ อาจมีลมพัดแรงและมีความชื้นเพียงพอ อาจมีฝนปรอยเกิดขึ้นได้ค่ะ ติดตามโมเดลของ ECMWF ฝนสะสมในช่วงเช้าวันนี้ เวลาโดยประมาณคือ 5 นาฬิกา ที่ภาคเหนือเริ่มมีความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือกันแล้วค่ะ ที่เชียงคำ ป่าแดด อำเภอพาน แม่ใจ จังหวัดพะเยา อำเภอปง สบขุ่น จังหวัดน่าน อำเภอลอง อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ลับแล อำเภอศรีสัชนาลัย สวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย จังหวัดกำแพงเพชร อำเภอพานกระต่าย อำเภอเมืองกำแพงเพชร คลองลาน ปางศิลาทอง คลองขุง จังหวัดตาก อำเภอวังเจ้า อำเภอเมืองตาก คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น และอำเภออุ้มผาง ตั้งแต่ประมาณ 5 นาฬิกา บริเวณภาคกลางเริ่มมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมที่อำเภอทองผาภูมิ สังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรี และพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น สุพรรณบุรี นครปฐม พระนครศรีอยุธยา อำเภออู่ทอง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอกำแพงแสน บางเลน จังหวัดนครปฐม อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อำเภอบางปะอิน ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ช่วงเช้าเริ่มมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม โอกาสเกิดฝนจึงมีน้อยค่ะ ภาคเหนือให้เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ ตกตั้งแต่ช่วงเช้าๆ ตั้งแต่ 5 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก ตาก ส่วนพิจิตรยังมีท้องฟ้าโปร่งค่ะ ภาคกลาง ช่วงเช้า นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี ภาคตะวันออก ช่วงเช้าๆ จะมีใกล้กับแนวชายฝั่งชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนช่วงบ่าย บริเวณตอนบนของไทย จะมีฝนเกิดขึ้นและตกหนักที่ภาคเหนือ โดยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่อำเภอเสมิง อำเภอเมืองเชียงใหม่ อำเภอหางดง อำเภอแม่แจ่ม อำเภออมก๋อย อำเภอฮอด ดอยเต่า คาดว่าจะมีฝนเกิดขึ้นค่ะ บริเวณดังกล่าวอาจเกิดฝนฟ้าคะนอง และที่จังหวัดลำพูน คาดว่าจะมีฝนตกที่อำเภอเมืองลำพูน เวียงหนองร่อง ป่าซาง แม่ทา บ้านโฮ่ง อำเภอลี้ ทุ่งหัวช้าง ในจังหวัดลำพูนคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองที่บริเวณอำเภอลี้ค่ะ และอำเภอทุ่งหัวช้าง ส่วนที่จังหวัดลำปางจะมีฝนกันได้เล็กน้อยเขตติดกับจังหวัดลำพูน ได้แก่อำเภอเสริมงาม สบปราบ เกาะคา อำเภอเถิน และอำเภอแม่พริก จังหวัดตากจะมีฝนกันได้เล็กน้อย อำเภอท่าสองยาง อำเภอแม่ระมาด ช่วงเช้าเริ่มมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมที่ภาคเหนือมากขึ้น โดยปกคลุมไปจนถึงช่วงค่ำในจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ พะเยา แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง จนถึงเวลาประมาณ 20 นาฬิกา โดยฝนจะเคลื่อนมาปกคลุมที่เชียงราย พะเยา และน่าน ขอให้พี่น้องบริเวณตอนบนของไทย ซึ่งเป็นช่วงที่มีแนวปะทะอากาศ เฝ้าระวังฝนตก ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกด้วย ได้แก่ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก อุตรดิตถ์ สุโขทัย พื้นที่ดังกล่าวจะมีฝน ถึงแม้ว่าจะเป็นฝนน้อย แต่จะมีลมกระโชกแรงในบริเวณดังกล่าวค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงเช้า กลุ่มฝนอาจมีได้เพียงเล็กน้อยด้านหน้าเทือกเขา ส่วนช่วงบ่ายจะมีฝนกระจายตัวบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ได้แก่อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมา แต่เป็นฝนปรอย ฝนเล็กน้อยเท่านั้น ระวังลมกระโชกแรงค่ะ ส่วนภาคกลางตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่ายส่วนใหญ่จะมีฝนตกด้านหน้าเทือกเขา ได้แก่นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี ซึ่งราชบุรีจะมีฝนเกิดขึ้นในช่วงประมาณ 16 นาฬิกาที่ราชบุรี ได้แก่อำเภอสวนผึ้ง อำเภอบ้านคา อำเภอจอมบึง อำเภอปากท่อ ส่วนราชบุรีโพธาราม บ้านโป่ง จะมีฝนได้เพียงเล็กน้อยค่ะ ภาคตะวันออกในช่วงบ่ายจนถึงค่ำวันนี้จะมีฝนเกิดขึ้นที่ชลบุรี อำเภอเมืองชลบุรี พนัสนิคม พานทอง บ้านบึง จะเป็นฝนเล็กน้อยแต่อาจมีลมกระโชกแรง ทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวนในจังหวัดชลบุรีค่ะ ภาคตะวันออกวันนี้ส่วนใหญ่จะตกใกล้กับแนวชายฝั่ง ส่วนที่จังหวัดสระแก้วจะเป็นฝนบางเบา มีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดลงมาปกคลุมที่สระแก้ว ปราจีนบุรีและนครนายก โอกาสเกิดฝนจึงมีน้อยค่ะ ที่สระแก้ว ตั้งแต่อำเภอเมืองสระแก้ว วัฒนานคร ตาพระยา โคกสูง อรัญญประเทศจะเป็นฝนปรอยค่ะ ส่วนที่วังน้ำเย็น วังสมบูรณ์ คลองหาด เขาฉกรรจ์ เริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ ทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวน บริเวณภาคตะวันออกที่ชลบุรีจะมีฝนตกหนักที่อำเภอบ้านบึง อำเภอเมืองชลบุรี อำเภอศรีราชา อำเภอหนองใหญ่ วันนี้บริเวณภาคตะวันออกค่อนข้างแปรปรวน ทั้งบริเวณใกล้กับแนวชายฝั่ง จันทบุรี จังหวัดตราด ระยอง บริเวณดังกล่าวอาจมีอากาศร้อนอบอ้าวเมื่อมีฝนเกิดขึ้นจะเกิดลมกระโชกแรงด้วยค่ะช่วงเย็นจนถึงค่ำมีฝนน้อยส่วนช่วงดึกในจังหวัดสระแก้ววัฒนานครอรัญญประเทศจะมีฝนตกหนักจนถึงจังหวัดจันทบุรีมีฝนตกลมกระโชกแรงสอยดาวโป่งน้ำร้อนอำเภอเมืองจันทบุรีท่าใหม่ค่ะ ภาคใต้วันนี้เป็นวันที่มีฝนเพิ่มขึ้นค่ะมีลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดนำความชื้นปกคลุมบริเวณอ่าวไทยพี่น้องเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งเพราะในบริเวณอ่าวไทยมีฝนตกหนักคลื่นลมค่อนข้างแรงค่ะโดยเฉพาะอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปค่ะช่วงเช้ามีฝนโปรยเกิดขึ้นที่ขนอมสิชล นครศรีธรรมราช ปากพนังชะอวดเชียนใหญ่หัวไทรพัทลุงตั้งแต่ควนขนุนอำเภอเมืองพัทลุงบางแก้วเขาชัยสนจะมีฝนเล็กน้อยในช่วงเช้าประมาณ 5 นาฬิกาค่ะส่วนจังหวัดสงขลาคาดว่าจะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่ระโนดกระแสสินสทิงพระจนถึงอำเภอเมืองสงขลาใกล้กับแนวชายฝั่งฝั่งตะวันตกยังมีฝนน้อยค่ะเช่นที่ควนเนียงหาดใหญ่มีฝนน้อยมากค่ะตอนล่างของภาคใต้ได้แก่จังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสช่วงเช้าปริมาณฝนยังน้อยค่ะมีฝนใกล้กับแนวชายฝั่งในจังหวัดปัตตานีได้แก่บริเวณอำเภอเมืองปัตตานียะริงปานาเระ หนองจิกยะรังมายอและสายบุรีค่ะส่วนนราธิวาสจะเป็นฝนปล่อยที่อำเภอเมืองนราธิวาสบาเจาะและยี่งอค่ะ เข้าสู่ช่วงบ่ายปริมาณฝนบริเวณภาคใต้จะกระจายพื้นที่มากขึ้นแต่เป็นฝนปานกลางจะมีฝนตกหนักได้เพียงบางพื้นที่เท่านั้นในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เริ่มตั้งแต่อำเภอเมืองทับสแกบางสะพานบางสะพานน้อยจังหวัดชุมพรเริ่มตั้งแต่อำเภอปะทิวท่าแซะอำเภอเมืองชุมพรสวีทุ่งตะโกหลังสวนละแมจังหวัดสุราษฎร์ธานีเริ่มตั้งแต่อำเภอท่าชนะอำเภอไชยาท่าฉางวิภาวดีคีรีรัตน์นิคมจะเป็นฝนเล็กน้อยแต่มีลมกระโชกแรงค่ะส่วนที่เกาะพะงันและเกาะสมุยจะเป็นฝนบางๆเบาๆอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีพุนพินกาญจนดิษฐ์ดอนสักอาจมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะบ้านนาเดิมบ้านนาสารพระแสงเวียงสะมีฝนได้เล็กน้อยส่วนนครศรีธรรมราชช่วงบ่ายเริ่มมีฝนเข้าปกคลุมตั้งแต่สิชลขนอมท่าสาราพิปูนนพิตำพรหมคีรีอำเภอเมืองลานสกาทุ่งสงนาบอนร่อนพิบูลพระพรหมปากพนังเฉลิมพระเกียรติเชียนใหญ่หัวไทร เริ่มมีฝนกระจายตัวจนถึงชะอวดจุฬาภรณ์ทุ่งสงค่ะอำเภอบางขันจะมีฝนเล็กน้อยและจังหวัดที่มีฝนเพิ่มขึ้นคือจังหวัดพัทลุงค่ะเริ่มตั้งแต่ป่าพยอมควนขนุนศรีบรรพตอำเภอเมืองพัทลุงศรีนครินทร์เขาชัยสนบางแก้วกงหลาตะโหมดป่าบอนและปากพยูนค่ะวันนี้มีโอกาสเกิดฝนเพิ่มในจังหวัดพัทลุงจังหวัดสงขลาช่วงบ่ายจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งค่ะได้แก่ระโนดกระแสสินสทิงพระส่วนฝั่งตะวันตกของภาคใต้คือจังหวัดตรังจะมีฝนได้บางเบาแต่ปกคลุมกันทุกอำเภอจังหวัดกระบี่จังหวัดพังงาจะมีฝนตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยและจังหวัดระนองด้วยค่ะสตูลมีฝนเล็กน้อยกระจายตัวค่ะจังหวัดยะลาในช่วงประมาณ 13 นาฬิกาจะเริ่มมีฝนตกหนักที่อำเภอเมืองยะลายะหากรงปีนัง อำเภอเมืองยะลารามันส่วนนราธิวาสเริ่มมีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่สุไหงโกลกสุไหงปาดีเจาะไอร้องระแงะส่วนบริเวณใกล้กับประเทศมาเลเซียช่วงบ่ายยังมีฝนน้อยค่ะเข้าสู่ช่วงประมาณ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปฝนจะเข้าปกคลุมและตกหนักถึงหนักมากในจังหวัดยะลานราธิวาสปัตตานีส่วนภาคใต้ตอนกลางตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีระนองพังงาภูเก็ตกระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุง สตูลสงขลาจะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะโดยฝนจะตกและมีลมกระโชกแรงประกอบด้วยในวันนี้สำหรับภาคใต้เข้าสู่ช่วงดึกประมาณ 23 นาฬิกาพี่น้องที่จะออกกรีดยางในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสงขลาให้เฝ้าระวังกันด้วยฝนจะตกและลมกระโชก และจะมีลมกระโชกแรงในช่วงค่ำคืนด้วยค่ะหน้ายางอาจเปียกชื้นได้ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาตรังยะลาปัตตานีนราธิวาสวันที่ 24 ช่วงเช้าๆจนถึงประมาณ 5 นาฬิกาฝนจะตกหนักลมจะกระโชกแรงขอให้พี่น้องบริเวณดังกล่าวเฝ้าระวังกันด้วยคลื่นซัดเข้าหาฝั่งด้วยค่ะวันที่ 24 ไปจนถึงวันที่ 25 ฝนตกข้ามวันบริเวณภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ